นายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าหน้าที่ที่ดินที่พังงานะคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับผมในรายการ
ซึ่งวันนี้ตำรวจก็เรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาสอบปากคำเป็นครั้งที่สามนะคะ
Pokèmon fluk ครับโอเค วันนี้ผมจะมาสอนโหลด เกม
หลังจากที่พบว่าบางประเด็นที่ให้การนั้นไม่ตรงกับผลทางนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ
The Sims freePlay ครับ เป็น เป็น mod ครับเป็น mod เงินครับ มันไม่ต้อง no
พันตำรวจเอกมานะผ่องโชติผู้กำกับการสนทุ่งสองห้องกล่าวว่าขณะนี้สอบพยานแวดล้อมไปแล้วกว่ายี่สิบปากนะคะ
no root ครับไม่ต้องรู้ครับ อย่างแรกเข้าไปใน YouTube อ่ะ ก็พิมพ์ว่า
และได้รับผลการชันสูตรศพจากสถาบันนิติเวชเรียบร้อยแล้วค่ะ คดีดังกล่าวเป็นเพียงการสรุปสำนวนเกี่ยวกับการชันสูตรศพเท่านั้น
V
และวันนี้ได้เชิญนายอุทัยเทพงาม
V
ผู้อำนวยการส่วนพัสดุและยานยนต์ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ
วิธี
ดีเอส
โกง
ไอ มาสอบปากคำในประเด็นที่มีพยานรายอื่นระบุว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีกุญแจห้องควบคุม
เกม
และประเด็นการติดตั้งกล้องวงจรปิด
The
ส่วนนายสมมาตรนาควงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ควบคุมห้องขัง
Sim
ก็มาสอบปากคำครั้งที่สามนะคะเพราะว่ายังมีประเด็นสงสัยส่วนหนึ่งมาจากผลตรวจกล้องวงจรปิด
F E W R เอ้ยต้อง F R W E ป่ะ F R W E
ของกองพิสูจน์หลักฐาน แต่เป็นส่วนน้อยจนถึงขณะนี้จึงน่าเชื่อได้ว่าเป็นการเสียชีวิตโดยถูกผู้อื่นทำให้
แล้วก็ F R W E รบกวนเสียงโทรทัศน์ด้วยครับ
ตายแต่ไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียดซึ่งเป็นสำนวนในคดีนะคะ
F R P L A Y
คดีนี้จะครบกำหนดการสอบสวนพยาน
โอเค
และสรุปสำนวนส่งพนักงานอัยการ
เดี๋ยวจะบอกให้เข้าหน่อยนะครับ
ในวันที่ยี่สิบแปด กันยายนนี้ค่ะ แต่ว่าการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จ
ขอตัดคลิปเลยนะ
ก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ของดาราสาวน้องตินานั้นเสียชีวิตนะคะ
อ่าเราก็ตัดมาครับ นี่ครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ไปตรวจสอบหาสาเหตุแล้วค่ะ
ไอที่มันเขียนว่าดูแล้วครับ นี่ครับ แฮกสอนโกงเกม The Sims freePlay ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
พันตำรวจเอก อัครวัฒน์ชัยวรสวัสดิ์พิสูจน์หลักฐานจังหวัดราชบุรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอาคารสองชั้น
เข้าไปเลยครับ
ซึ่งผลิตเต้าหู้ดำ
ก็ขอบคุณคนนี้นะครับไม่ต้องขอบคุณผมครับ
รวมถึงสินค้าโอท็อปที่มีชื่อของอำเภอโพธารามที่หน้าห้องของนายสมชัยจิตตลีลา
สำหรับคนที่ หาไม่เจอนะครับ โอเคครับ
และนางปิยวรรณจิตตลีลาที่เสียชีวิต
ขอบคุณคนนี้ครับ
พบเศษไม้และเศษกล่องกระดาษ
โอเค เขาจะให้ลิงก์ไว้ครับ
โดยไฟไหม้กองทับกันอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
จะให้ลิงก์เอาไว้ครับ ขอบคุณครับ
เบื้องต้นได้เก็บรายละเอียดจุดเกิดเหตุและรอบบริเวณอาคารไปตรวจสอบอย่างละเอียด
ต้องขอบคุณครับ โอเค เข้าไปเลยครับ
เพื่อหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้
Android อ่ะ ใช่ไหมวะอ่านถูกก็เปล่าเข้าไปเลยครับ
ด้านตินาสุพนาจิตลีลาโพสต์ภาพพ่อแม่ในอินสตาแกรมพร้อมกับเผยความ
โอเคครับ
ให้สบายนะป๊าป๊าม้าจะอยู่ในใจลูกคนนี้เสมอนะไม่ห่วงนี้รักป๊าม้ามากๆนะ
โอเคไป
หลังจากนั้นก็ได้มีบุคคลที่รู้จักและผู้ที่ติดตามผลงานเข้ามาแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากค่ะ
เงียบ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ส่วนอีกเหตุการณ์เป็นไฟไหม้ภายในซอยวานิชหนึ่งหรือซอยศาลเจ้ากวนอูย่านเยาวราชหรือที่เรียกกันว่าตลาดเก่า
เข้าอย่างนี้ครับ ให้ลงมาด้านล่างครับ เงียบ กดอันเนี้ยเนี่ย download the Sims freePlay mod อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก
ก็เป็น อาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นอยู่ติดกันหลายหลังค่ะ
เนี่ย
ชั้นล่างเป็นร้านขายของและโกดังเก็บสินค้าต้นเพลิงมาจากชั้นสี่แล้วลุกลามไปยังชั้นอื่นๆอย่างรวดเร็ว
เวอร์ชันห้าที่มันเป็นสีเทาที่ผมเอาเนี่ย ที่อยู่ครับเนี่ย ห้าจุดยี่สิบสี่จุด
ซึ่งการดับเพลิงค่อนข้างยากลำบากเนื่องจากเป็นซอยแคบ
ศูนย์เอ วีเคครับ ถ้าจุดค้างครับกดค้างไว้เลยครับ
รถกระเช้าเข้าไปไม่ถึงนะคะ
กด กดไอ้นี่ครับ
ส่วนสาเหตุต้องรอการตรวจสอบรวมทั้งการตรวจดูโครงสร้างของอาคารด้วยค่ะ
กดแท็บใหม่ครับ นี่ครับ เราจะได้อย่างนี้ไหมครับ นี่
เอาละครับมาถึงช่วงของเรื่องเด่นออนไลน์นะครับเราเริ่มมีการพูดคุยกับโลกออนไลน์นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกับร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งที่พัทยาที่เขาบอกว่าเก็บราคาสูงเกินจริงนะครับ
ไหนว่า อันไหนวะ จำไม่ได้ เนี่ยเนี่ยครับเนี่ยอันเนี้ยครับ กดดาวน์โหลดนะครับรอสักครู่นะครับ แล้วเราพอดาวน์โหลดสมบูรณ์นะครับให้กดเลยครับ
คนที่ใช้ Facebook เนี่ยนะฮะที่ชื่อว่าแทนนี่ไวตันเนี่ยนะฮะ
แล้วมันจะ บอกว่าว่า
นำประสบการณ์ที่เขาไปใช้บริการสระซอยในร้านเสริมสวยแห่งนี้
ติดตั้งนะครับมันจะมีให้ติดตั้งครับ
ร้านนี้ชื่อว่าจอยบิวตี้ซาลอนปากซอยเนินพระหวานอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอำเภอเมืองพัทยานะครับจังหวัดชลบุรี
เก็บ มันอัดนานหน่อยนะครับแป๊บนึงครับ
แล้วเขาก็ถูกเรียกเก็บเงินถึงแปดร้อยนะครับจนกระทั่งมีผู้ที่เคยมีประสบการณ์เจอกับตัวเอง
โอ้ยกระตุกเนาะ โอเคครับ ขอตัดคลิปคาเดซิมเลยครับมันนาน
ออกมาร่วมแชร์ประสบการณ์แล้วก็เล่าเจนนะครับ
โอเคครับผมก็มาในเกม The Sim แล้ว Free Play ครับ
สอบถามจากชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาบอกโอ้ร้านนี้เปิดมาเกือบสิบปีแล้วนะฮะเจ้าของร้านเป็น
ไม่รู้ว่าผมจะตัดคลิปไหมวะ
ผู้หญิงอายุประมาณสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบปีนะครับ
หรือแป๊บ
ส่วนเรื่องของราคาที่ให้ราคาสูงเนี่ย
เน็ตตัวเองก็เร็วเร็วอยู่แล้วนี่หว่าเออมาเรามาลอง
ชาวบ้านเขาบอกว่าก็เป็นเรื่องจริงนะฮะ
แป๊บนึงครับโอเค
รวมถึงเรื่องของการกักขังลูกค้าที่จ่ายเงินไม่ครบด้วยนะครับมีการส่งต่อแล้วก็เตือนกันในโลกออนไลน์นะ
นี่ครับ ดูครับ สองพันล้าน
ส่วนใหญ่ก็จะ เจอเข้ากับลูกค้าประเภทขาจร
สองพัน หนึ่งร้อย
ที่มาใช้บริการตอนเช้าบ้างตอนกลางคืนบ้าง
สามสิบล้าน
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับร้านแห่งนี้ก็มักจะเป็นผู้ที่ตกเป็นเหยื่ออยู่บ่อยครั้งนะครับ
โอ้โห เวลาซื้ออะไรมันก็ไม่หมดนะครับดูนะครับ ดูนะครับ แล้วว่าจะเปลี่ยนอะไรดี
สองวันที่แล้วรู้สึกว่าจะ
นี่นี่นี่ผมจะขายโคมไฟเนี่ย อะไรครับ ร้อยบาทนะครับดูแล้วดูเงินนะครับสองพันเนี่ยเงินครับ สี่สี่ร้อยสามสองดูเอาไว้นะครับดูนี่มันจะเพิ่มไหม ไม่เพิ่มครับแปลว่าเราใช้ได้ตลอดไม่มีวันหมดเลยนะครับ โอเคสำหรับผม Pokèmon fluk ก็ขอจบเพียง เดียวเท่านี้ครับโอเคครับ เดี๋ยว part ต่อไปก็จะมา จะมาเล่นกันนะครับ part เกียน No ROOT ครับ
ค่ะแต่จริงๆแล้วเพื่อความปลอดภัยก็ต้องถามราคากันก่อนนะปกติถ้าเข้าร้านอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องแสดง
เงินครับเราเป็นเศรษฐีครับโอเค บ๊ายบาย